แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันจันทร์หน้าเราจะมีสมาชิกใหม่มาเสริมทัพนะครับก็คือคุณต๊อบวุฒินันท์นะครับและ
ครับ
ค่ะ
ตามประเพณีของเราครับในรายการข่าวข้นรับอรุณ
ครับ ผมจะมอบเสื้อกั๊กให้
อะไรเนี่ย
ต้องมีการส่งต่อค่ะ
ครับชีวิตนี้ ชีวิตนี้จะได้ไม่ต้องกักกันอีกแล้วนะครับ
เออ
นี่กั๊กทองคำใช่ไหมฮะ
เราให้ไปเต็มๆนะครับกั๊กทองคำ
เหมือนกับเข้า
ส่ง
ครับ
สโมสรไงเหมือนเข้า
มอบเสื้อกั๊ก
ถูกต้องครับ
สโมสรเขา
อ๋
เสื้อกั๊กด้านหลังเราจะ
ต้องสวมให้ด้วย
อ
มีตัวเลขสกรีนให้คุณต๊อบนะครับ
ไม่ใช
ห้าม่กักใช่ไหม
เขาต้องสวมให้ด้วยไม่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ผิดด้าน
สวมอย่างนั้นสวม
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อีกด้านหนึ่งเออ
อ้าว เฮ้ยอายคนดูเขาเอามา
นี่นะฮะก็ติดตามคุณต๊อบวุฒินันท์ได้
ครับ
อ่ะ
สวม
นะครับ
ใส่
สวมสวมสวม
ตีห้า
ใส่ใส่ให้ต๊
สวม
ครึ่ง
อบด้วย
นี่ครับ
วันจันทร์หน้าส่วนคุณ
นี่
อ่
ปรัชญา
ครับจะ
า
แฟนๆของคุณปรัชญาฮะ
ไปทำหน้าที่ เราจะขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านขอบคุณทุกๆ
แล้ว
ครับ
ท่านด้วยนะครับขอกล่าวสปีชขอบคุณ
อ่า
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาครับก็ตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งปีผมก็จะย้ายไปอยู่ข่าวข้นคนเนชั่นไปเสริมทัพภาคค่ำตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มครับ
จ้า ครับ
เริ่มวันจันทร์นี้เลย
ค่ะ
วันจันทร์นี้สิบสามครับวันแรกครับผมฝากเนื้อฝากตัวฝากใจด้วยนะครับ
อืม ผมก็ขอ
ใช่ครับ
สาธุ
ฝากเนื้อฝากตัวฝากใจกับพี่ๆทุกๆท่าน
ครับ ได้ครับ
โอ้ยินดี
ที่ทีมงานทุกคน
เดี๋ยวผมติดไมค์
จ้ายินดี
รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะ
ให้คุณต๊อบก่อนครับ
จ้า
ครับ
ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวมาเจอกันว่าวันจันทร์เราจะมีรับน้องอะไรน้องต๊อบ
โอ้ยอย่าโหด
ค่ะ
อืมนะคะเพราะว่าต๊อบเนี่ยไม่ได้แค่
นะ
ครับ
เก่งไอทีอย่างเดียวเขาก็อยู่ในโต๊ะเศรษฐกิจกับคุณฟิลนั่นแหละก็จะมีเรื่องราวของเศรษฐกิจมาฝากกัน
ถูกต้องครับ เราเตรียมเทียนไว้หยดแล้วครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อ่า
รับน้องเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ไม่ใช่
ค่ะ
ก็อย่าลืมพบกันนะครับกับข่าวค้นรับอรุณในวันจันทร์หน้าตีห้าครึ่งเหมือนเดิมครับ
ครับ
วันนี้พวกเราพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ